แก่นะลูกค้า เดี๋ยวน้องพลอยให้ดูทรง
ว้าว
ว้าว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  ว้าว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 โอ้โห โอ้โห แม่
อุ้ยแบบ
โอ้โห ไม่ได้เป็นเสื้อกันหนาวแบบคนแก่ เป็นเสื้อกันหนาวแบบขนมปัง ไปเมืองนอกเท่านั้นว้า
ว้าย
ย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน น้องจ้องจะโค่นนะคะ
เออ
เฮ้ยส่งมาในคู่กันเลย
เฮ้ยเนี่ยหวานเจี๊ยบ ขนเป็ดไม่ทันเอาเบอร์นี้ แม่ขนเป็ดลูกละ3-4
นะพี่
หมื่นไม่เล่นนะ ตอนเนี้ย
โอเค
ลูกเนี้ย45 โลราคาเท่าไหร่
3,900ค่ะ
3,900แม่ ขนเป็ดอ่ะก็ทำราคาได้เข้าใจแต่ว่าเบอร์เนี้ยคือแฟชั่นมาก เบอร์นี้คือแฟชั่นเลย สวยสวยเลย ลูกค้า ไหนวะนี่หรอเนี่ย ลูกค้าสวยมาก คืออยากไปต่างประเทศอยากไปญี่ปุ่น
<laughs>
เห็นแล้วรู้สึกแบบอยากบิน
อยากไปค่ะ
<laughs> อยากบินเลยอยากไปอะสีเขียวดู
สีเขียวก็น่าร
น่ารักมัากจะเป็นทรงประมาณนี้หมดเลยลูกค้างานขนมชั้นงานนวมใช่แล้วทรงสวยสีสวยด้วยเป็นสไตล์วัยรุ่น
ก ใช่ ทรงสวย
pre-order กันหลักพันแม่
แย่
เช็คราคาแบบพวกแบรนด์ใน IG ได้เลยขายตัวละ990 1,350แบบเนี้ยลูกค้า มือหนึ่งขายหลักพันนะเราไปเลยมือสองแม่ตัวละ300-400-500ได้ค่ะ ได้เลยนะลูกค้า แต่ว่าตัวเนี้ยอาจจะต้องเก็บนิดนึงนะ บางคนขายได้ขายเลยแต่ถ้าบางคนแบบว่า ยังไม่ได้ขายตอนนี้แต่ปลายปีไม่มีของแน่นอนแม่ปลายปีอ่ะ
ต้นไป
ปลายปีนะ ตัดกันหมดแน่นอนหมดกันตั้งแต่รอบจองนี่แหละลูกค้านะคะแถมไม่พอด้วย
น่ารักมากเลย
จะไม่พอด้วย นะคะเพิ่งสักพักแล้วค่ะพี่จ๋า สักพักแล้วอุ๊ยอันนี้ของ Abercrombie ด้วยนะอันเนี้ยนุ่มอ่ะเหมือนขนเป็ด
อุ้ย
จริงๆถ้าไม่ทันอุ๊ยแต่ว่าไม่ใช่ขนเป็ดนะเป็นแบบใยโพลี
นี่สวย
นะคะถ้าไม่ทันตัวขนเป็ดอ่ะลูกค้าเล่นเป็นรุ่นนี้ได้เลยอุ้ยตัวนี้มีตำหนินิดนึงว่ะเนี่ยรอยกรีด อันนี้เป็นแบบโอ้โหขาดเสียใจเสียดายมาก นี่
ฉันไม่ได้ไปใส่นะ
กำมะหยี่ยังไม่ไปแม่
สวยตัวนี้
กำมะหยี่รอเลย นะคะ กำมะหยี่รอเลยลูกค้านี่ นี่
นี่ฮูดเหมือนกัน
นี่ สวย 3,900 ลูกใหม่ T51 ได้2ลูกนะลูกใหม่กระสอบรีวิวลด200รหัส CF
มอม้า12ค่ะ ว้าย
ลูกรีวิวมอม้า12ครับ
อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะจ๊ะว้าย
ลูกรีวิวมอม้า12
ไหวหรอว้าย
อ๋อเดี๋ยวถ้าติดต่อเซลล์ลูกค้าเดินไปข้างในนิดนึงค่ะ 7C ค่ะ แม่เซ็ตกำมะหยี่รอนะเดี๋ยวหนูเปิดต่อให้
นี่อะไรอ่ะ
นะคะเนี่ยสวย
จะพูดนะพลอยแบบ
ได้เดี๋ยวเขาเอามาให้อุ๊ย
ขอเรื่องนี้หน่อยมันหนัก
แม่ดู
อะไร ดูอะไร
ดูดิ ดูดิ
หนักมาก มือผ้ามันแบบว่า
สวยอันนี้พวกสะท้อนหิมะไงไม่เปียกลุยหิมะได้ติดลบได้
ใช่ หน้าเหย่มาก
นะคะ
เอาไม่เห็นหน้ากัน โอเคคุณหลบ งานหิมะได้
มันไปใส่โอ้โหเบอร์นี้ต้องใส่ลุยหิมะแล้วได้จริง
ใช่
เลขตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลขตัวเดียวลุยหิมะเนี่ยแม่ดูดิ
อยากเจอหิมะครับ
สวยอันเนี้ยจะไม่ใช่งานแบบแก่
ใช่อากาศ
นะแบบคุณยายทวดแท็กซี่ นะคะแบบคุณยายทวดแท็กซี่
ลูกรีวิวไปแล้วนะคะ
อุ๊ยอันนี้สวยแม่ดูโอ้โห แม่แบบหนึ่ง หนึ่งของซ้ำนี่
เฮ้ยไม่ได้
ปึ้ง
เหนื่อยเหลือเกินโชว์งานนี้
รีวิวโซเอาค่ะ นี่ ลูกใหม่อีก2ลูกนะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรก็ได้เห็น
3,900 แม่ไม่มีงานเบอร์อื่นที่แทนกันได้
ทำไมพี่
เลยน้องพลอยบอกเลยนะไม่มีงานเบอร์อื่นแทนได้
ยิ้มแบบหน้าเหยียคิวมาก
เดี๋ยวจะว่าไม่ทันเบอร์นี้พี่รอซื้อเบอร์อื่นเบอร์อื่นที่เหมือนกันแบบนี้ไม่มีแล้ว ยืนพื้นเลยตัวงานขนมปังอ่ะได้แค่แพนด้าเลยแม่สวย
เดี๋ยวเราไปกินได้ไหม
ถ้าตุนเก็บไว้ได้ตุนไว้เลยนะลูกค้าลูกใหม่ T51 T Tiger 51ลูกค้า โอ้สวยมากเลยอ่ะ ทรงขายดีทุกตัว
นี่
เนี่ย โอ้โห
สีฟ้า
แล้วใหม่มากอาจจะมีตำหนิเหมือนเมื่อกี้นี้เนาะอ่ะน่าพลอยว่าเมื่อกี้เนี้ยน่าจะขาดตรงที่สายรัดมันบาด โอ้พลอยว่าเมื่อกี้เนี้ยสายรัดมันบาดแล้วมันก็เลยแบบไปเฉือนเนื้อแล้วไส้ทะลัก
ได้ค่ะ
feel แบบไส้ทะลักอ่ะลูกค้าเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเส้นตรงเหมือนรอยไอเนี่ยแกเหมือนเวลาไอสายรัดพลาสติกมันฟาดปึ้งอะไรเงี้ยปึ้งขึ้นมาผ้ามันก็จะขาดแบบรัดแน่นนิดนึงลูกค้า
ค่ะ
สวัสดีรอบบ่ายค่ะซีช่างเอ็มสวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอ
พี่ช่างเอ็มเดี๋ยวไหลต่องานแพนด้าอีก อุ้ยโหดูดิข่าวจั๊วมาก ใส่ไปนี่เลย
แม่สีเหลือง
มันจะมีพวกแบบว่า บางทีไปต่างประเทศอ่ะแม่ เขาจะมีกลุ่มมีอะไรกันอยู่เนาะที่แบบว่าเขาไปเมืองหิมะขึ้นทางเหนือเลยอ่ะ
อันนี้
<laughs>
สวยอ่ะหิมะ นี่สวย
ใหม่ด้วย
ใส่สิ
ไปห้อยเลยสวยเอาเลยจ้ะ
ใส่เลยจ้ะ
ลูกใหม่ได้อีก2ลูกลูกค้าอีก2ก้อนขออนุญาต sample ประมาณนี้ได้ไหมแม่เมื่อย
ได้ใช่กล้ามจะขึ้น
<laughs> มันหนักสำหรับเราตอนนี้แขนย่อไปหมดแล้ว
หลังด้วย เก็บ
ถ้าใครขายแนวนี้นะแม่เห็นทรงเห็นผ้าเห็นความสะอาดมาขนาดนี้แล้วนะแม่เอาเลยอีก2ก้อนนะคะตัวนี้ วันนี้ว่างอ่ะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะ <laughs> เป็นเรื่องราวที่ดีมาก นะคะตุนได้ตุนเก็บไว้เลยลูกค้า ต่อไปชุดเซ็ตกำมะหยี่กันแม่มีลูกเดียวเอ้ย จริงชุดเซ็ตกำมะหยี่ feel Y2K ไปลุ้นในป้ายอะไรนะ ลืมป้ายอ่ะวันนั้นเจอโอ้โหขายกันเป็น